สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ฟังทางนี้ ฉางซันจิง โปรดฟังอีกครั้ง ฉางซันจิง สมุนไพรจีนดาวดวงใหม่ไฟแรง ที่จะมาฟื้นฟูดูแลสุขภาพของท่านให้สดใสมีชีวิตชีวา ฉางซันจิง ฉางซันจิง รับประทานวันละสองครั้ง เช้าและก่อนนอน โรคภัยไข้เจ็บจะถูกปฏิเสธชนิดฟันธง ไม่ต้องงง สุขภาพดีหาได้ เพียงท่านได้รู้จักและสัมผัสกับสมุนไพรจีน ฉางซันจิง ฉางซันจิง วันนี้
นี่คือเสียงจากผู้ใช้จริงกับสมุนไพรน้ำฉางซันจิง
เมื่อก่อนนี้ตาไม่ค่อยมีเรี่ยวแรง ที่จะเดินเหินไปไหน จะทำอะไร จะหยิบจะจับอะไรก็ไม่ค่อยคล่อง ทรมานใจตัวเองไม่ได้ดั่งใจ ทั้งที่เพิ่งอายุแค่ 60 นิดๆ โรคนู่นโรคนี่ตามหาตลอด กลัวจะเป็นภาระให้ลูกหลานต้องมาดูแลก่อนวัยอันควร ตอนนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองคงอยู่ได้ไม่นาน ท้อแท้ชีวิตมากๆ ก็พอดีฟังวิทยุได้ยินถึงความมหัศจรรย์ของสมุนไพรน้ำฉางซันจิง ที่มีสรรพคุณช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง ตาแล้วก็เลยได้ลองดื่มและดื่มเป็นประจำ ทำให้โรคภัยที่เป็นอยู่ออดๆ แอดๆ กลับหายไป กลับมาแข็งแรง เดินไปไหนหยิบอะไรก็สบาย ไม่ต้องให้ลูกหลานมาคอยประคอง ขอบคุณสมุนไพรน้ำฉางซันจิง ที่ทำให้ตากลับมาสดใสอีกครั้งครับ